สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายอ้อยเฮ็ดข้าวโพดกวนแล้วแล้วเนาะค่ะ มาเนี่ย ยายอ้อยมากินหมากอันนี้ หมากอีหยังเนาะนี่ ยายอ้อยบ่เคยกินจักเทื่อ ยายอ้อยเกิดมาจนฮอด 50 ปีแล้ว ยายอ้อยบ่เคยกิน แต่พบว่าหมากเม่าว่าซั่น ยายอ้อยมาลองกินเบิ่ง ยายอ้อยบ่เคยกินเด้ หันว่าหมากเม่าเนาะ หมากเม่าแบบเนี้ย ยายอ้อยบ่เคยกินจ้ะ อันนี้บ่แม่นหมากเม่าเด้อจ้ะ อันนี้หมากองุ่น อันนี้หมากองุ่นนี่ ยายอ้อยหามากินหมากเม่าจ้ะ แต่ว่าแบบนี้ยายอ้อยบ่เคยกิน ยายอ้อยเคยกินตอนอยู่บ้านยายอ้อยเนาะ อยู่บ้านยายอ้อยมันเป็นบ้านป่า ยายอ้อยเคยกินอยู่หมากเม่า แต่อันนั้นมันจะเป็นหมากน้อยๆ เนาะ เป็นหน่วยน้อยๆ เขียวๆ เป็นพวงๆ อันนี้มันเป็นหน่วยใหญ่ๆ แต่ว่ายายอ้อยบ่เคยกิน แต่พบซื้อมาเมื่อวานนี้ ยายอ้อยมาซิมเบิ่งจ้ะ แกะให้กันเด้อ ภาพก็เดี๋ยวแจ้งเดี๋ยวมืดจ้ะ อันฝนตกแล้วก็วันนี้ก็มีแดดจ้ะ ยายอ้อยซิมเบิ่ง คือเป็นอันนี้ มาใส่น้ำปลาเนาะ เห็นบ่น้อง ยายอ้อยก็ตั้งกล้องบ่ได้ <laughs> เปลี่ยนเป็นจานเป็นหยังเหรอ จะอีนั่นเนาะ เห็นบ่จ๊ะ เพิ่นกินใส่อีหยังล่ะ ใส่น้ำปลาบ่ มันส้มบ่ล่ะ เอ้ย บ่ทันซิม เอ้า คือมืด <laughs> คือมืดตื้อๆ ปะเนี่ย น้ำตาลวางไว้ก่อน ยายอ้อยบ่เคยกินเด้อ นี่ครั้งแรก เห็นไหมจ๊ะ เอาหมากเม่าไว้ทางนี้ก่อน มันเป็นถ้วยเนาะ ยายอ้อยใส่ถ้วยมันเลยแนมบ่เห็น แนมบ่เห็น นี่ล่ะหมากเม่า อ๋อ ไม่ได้ ยายอ้อยซิม มันส้มบ่เนาะ ครั้งแรกในชีวิต <laughs> ยายอ้อยเกิดมา 50 ปี ยายอ้อยบ่เคยกินหมากเม่าอันนี้ อันนี้ครั้งแรกในชีวิต มาซิมกัน ยายอ้อยเอาเจ็ดหน่วย มันส้มบ่จ้ะ หมากเม่าอันเนี้ย ส้มเนาะค่ะเนาะ แต่ก็แซ่บอยู่จ้ะ ส้มคือกันกับกินมะข่อนะจ้ะ
เอาปลาแดกน้ำตาล เอา แต่ว่าเนี่ย บ่ได้ปลาแดก บ่ใส่พริกครับ
จะโฮบเอาปลาร้ามาให้ อันนี้น้ำจิ้มตะโฮบ อ้าว ค่ะ เดี๋ยวอ้อยจะเป็น อันนี้น้ำจิ้มตะโฮบจ้ะ <laughs> เอาใส่ถ้วยแล้วมันเลิก มันเหนียวบ่เห็น <laughs> อันนี้ยายอ้อยกินใส่น้ำปลาน้ำตาลจ้ะ นะ อ่ะ ซิมแซ่บอยู่จ้ะ มันส้มๆ เนาะ มาใส่น้ำปลาน้ำตาลก็แซ่บอยู่ มันส้มคือกันกับมะข่อเลยจ้ะ เดี๋ยวอ้อยเอาจานใส่ก่อน เดี๋ยวอ้อยเทอันนี้ก่อนเด้อจ้ะ เพื่อนๆ ย้านเพื่อนๆ บ่เห็น ว้าย เปลี่ยนถ้วยใหม่ก่อน เดี๋ยวอ้อยกินได้สามคำแล้ว ส้มจ้ะ ส้ม ส้มคือกันกับกินมะข่อเนาะ กินเม็ดได้บ่ฮึจ้ะ เม็ดมันน้อยๆ ก็มันบ่เม็ดใหญ่คือมะข่อ อ้อยใส่น้ำตาลอีกจักหน่อยกันเด้อจ้ะ เดี๋ยวอ้อยกินเม็ดก่อน คำนี้ยายอ้อยกินเม็ดจ้ะ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บอยู่ แต่หั้นส้ม บางคำยายอ้อยก็กลืนเม็ดมันเด้อ กลืนได้อยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ มันเม็ดบ่ใหญ่คือมะข่อ ค่อยไปหาจะพบ นั่นแหละมันโลนไปแล้ว หมากเม่าแบบนี้ยายอ้อยบ่เคยกินจ้ะ ยายอ้อยเคยกิน แบบหมากเม่าหน่อยน้อยๆเขียวๆอยู่นำป่านะเคยกินอยู่แต่แบบนี้ครั้งแรกในชีวิตจ้ะแต่ก็แซ่บอยู่มันส้มจ้ะแต่มันก็แซ่บอยู่ กินคำใดก็สมัครคำนั้น จะสิบองุ่นกันจ้ะ แดดออกมาก็เป็นภาพมืดๆอันนี้กินองุ่น องุ่นจ้ำ <laughs> องุ่นจ้ำน้ำปลา องุ่นอันนี้ก็บ่ค่อยหวานปานใดจ้ะ กินถึงองุ่นถึงมักเมาใส่กันเลย จ้ะ เดี๋ยวสิมักเมาอีกจะขำกัน มักเมาอีกคำนึงแล้วค่ะเนาะคำนึงก็พอละ ว้าว แซ่บอยู่จ้ะ แต่หันส้ม หมากเม่ากับหมากองุ่นหน่วยจับส่ำกันเลยจ้ะ <laughs> ยายอ้อยก็ตั้งกล้องบ่เป็น <laughs> ว้า พอแล้วจ้ะ วันนี้ยายอ้อยเอาอันนี้ให้เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวเด้อ ยายอ้อยกลับกล้องก่อนเด้อจ้ะ อันมดแดงไฟ ยายอ้อยตัดกวนข้าวโพดให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แดดส่องได้นะ จะอีเห็นชัด เพราะว่ายายอ้อยกวนแล้วแล้ว คว้าน้ำปลาเอาก่อน ยายอ้อยกวนอันแล้วแล้วบัดนี้ ยายอ้อยสิเอามาให้เบิ่งกับคลิปกินหมากเม่าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าไปต่อคลิปกวนมันอียาก อันนี้กวนแล้วค่ะนี่นะ ยายอ้อยเอาไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงจ้ะ ยายอ้อยเอาขึ้นมาตัดเนาะ คลิปกวนก็อาจจะเป็นคลิปหนึ่งเด้อจ้ะ เบิ่งคลิปกวนแล้วก็มาเบิ่งคลิปกินจ้ะ ยายอ้อยกวนแล้ว แล้วก็เทใส่ถาดจ้ะ ไว้ประมาณ 30 นาที แล้วก็อีมาตัด มาเด้อจ้าเด้อ เพื่อนๆ ให้มากินส้มหมากเม่า กินข้าวโพดกวนนำยายอ้อยจ้ะ นี่เด้อจ้า แกะ อาจสิบ่สวยงามเลยเด้อ ยายอ้อยเฮ็ด <laughs> ให้เพื่อนๆ เบิ่งฟ้าวๆ เอามือเฮานี่ล่ะเนาะ เฮ็ดกินเฮาหรอก นี่ละจ้ะ มันสิเป็นแบบนี้ เป็นคล้ายขนมเปียกปูน ข้าวโพดกวน นี่ข้าวโพดนักเลง ตาโพดว่านั่นล่ะ เป็นหยังคือว่านักเลงนะ เขาเอิ้นข้าวโพดกวนมันเลยนักเลง นี่แหละจ้า จ้า เท่านี้แหละจ้า สวัสดีจ้า